ดีดี้พาชมไปที่ภาคอีสานกันบ้างนะคะ ไปดูเรื่องราวของชีวิตหนุ่มคนหนึ่งนะคะเขาเป็นหนุ่มโรงงานมาก่อน แต่ว่ามีหัวใจรักศิลปะ ตัดสินใจกลับบ้านเกิดเลยนะ แล้วก็ตั้งกลุ่มแกะสลักงานไม้ ต่อยอดเป็นของฝากของที่ระลึกขึ้นชื่อ ว่าแต่ผลงานของเขาจะสวยขนาดไหนไปชมกันค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะเห็นไหมคะนี่คือผลงานแกะสลักงานไม้นะดูคลาสสิกมากๆเลยถูกนำมาต่อยอดเป็นของฝากเป็นของที่ระลึกเป็นพวงกุญแจรูปแบบสวยงามหลากหลายค่ะถูกนำมาวางเรียงรายกลางแดดเพื่อให้แสงแดดส่องลงมาอย่างทั่วถึงนะคะเป็นหนึ่งในขั้นตอนสุดท้ายของการประดิษฐ์งานแกะสลักไม้ฝีมือของคุณนเรศทองลาอายุ 34 ปีนะคะเป็นชาวบ้านบ้านหนองแวงตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะคะคุณนเรศเล่าให้ฟังนะคะว่าหลังเรียนจบช่างเทคนิคมหาสารคามก็ได้ไปทำงานที่กรุงเทพเนาะเป็นหนุ่มโรงงานก่อนที่จะมีเพื่อนๆเนี่ยชวนให้ไปรับจ้างกลุ่มอาชีพของฝากแล้วก็ได้ทำงานออกแบบของที่ระลึกต่างๆโดยตัวเองเนี่ยเอาเข้าจริงก็ไม่ได้เรียนจบด้านศิลปะมานะคะแต่ว่ามีหัวใจรักงานศิลปะ จึงมีแนวคิดว่าน่าจะทำของที่ระลึกขายที่บ้านเกิดดีกว่าแล้วก็การกลับมาบ้านเกิดเนี่ยยังได้กลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากด้วยก็เลยตัดสินใจรวบรวมผู้ที่มีฝีมือด้านศิลปะเนี่ยจัดตั้งเป็นกลุ่มแกะสลักงานไม้ขึ้นมาส่วนของที่ระลึกที่รับทำนะคะก็จะทำในรูปแบบของไม้อัดไม้ยางพาราไม้มะค่าไม้ประดู่ไม้ไผ่ก็ทำเหมือนกันนะคะโดยการออกแบบผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนประกอบงานขัดงานพ่นแลกเกอร์ด้วยตัวเองก่อนที่จะรังสรรค์ออกมาเป็นผลงานหลากหลายรูปแบบนะคะ ผลงานของเขาคุณผู้ชมนี่มีมากเลยนะมีทั้ง พระพุทธรูปปางต่างๆก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะคะมีพระธาตุนาดูนนะคะหรือแม้แต่งานแกะสลักเกจิอาจารย์ชื่อดังตลอดจนรูปภาพตนเองของฝากของที่ระลึกพวงกุญแจต่างๆส่วนราคาเริ่มตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพันบาทเท่านั้นนะคะขณะนี้มีออเดอร์เข้ามาจำนวนมากจึงรวมกลุ่มเป็นโอท็อปไปแล้วค่ะเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่แต่ละคนนะคะก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่า800 บาทต่อวันเลยนะคะนี่ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆเลยนะจากหนุ่มโรงงานกลับบ้านเกิดนะคะด้วยหัวใจที่รักศิลปะก็เลยตั้งกลุ่มแกะสลักงานไม้จนผลงานของเขามีชื่อเสียงโด่งดังไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ